สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกคนครับ สบายดีพี่น้อง ทางสปป.ลาวนะครับเนาะ และก็ FC ทุกคนที่เขามาเบิงกะบ่ได้ทักให้เบิงโดนแล้วครับส่วนมากก็พาไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็ ซื้ออุปกรณ์แล้วก็ไปเบิงร้านถักนั่นนี่ มื้อนี้มีอัน FC เพิ่นถามมา ให้เฮ็ดอัน แนวผูกขาไก่ขานกจังซี่นะครับเอาแบบง่ายๆว่าซั่นแบบ บ่ต้องมัน อีหยังมากมายจังซี่นะครับเฮ็ดแบบ ให้มันง่ายเพิ่นว่ามันอัน ไปเบิ่งอัน อาจารย์เพิ่นเฮ็ดได้หลายคนก็มันเฮ็ดยากแหล้วครับบอกง่ายๆว่า คนเฮามันก็ความสามารถบ่คือกันเนาะผมก็มักคือกันเด้อแบบง่ายๆ อันเฮ็ดยากหลายผมก็บ่ไหวคือกัน เพิ่นว่ามาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เอาแบบง่ายๆเพราะเฮ็ดนำได้ว่าซั่น ผมก็เลยอัน ผมเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับเทื่อนึงแต่ว่า กับเฮ็ดไปโดนแล้วครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ครับผม นี่ครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับนี่ เอาเชือกล่มเฮาธรรมดานี่ล่ะนี่เชือกล่มเฮา ขนาดน้อยก็นี่ก็ได้ครับแต่ว่าขนาดนี้ก็สิพอดีอยู่มันสิได้ ไก่หรือนกก็สิได้บ่เจ็บขาปานใดครับนี่ครับ นี่เตรียมเชือกล่มมาขนาดนี้แล้วครับแล้วแต่เฮาเอาความยาวความสั้น หลังจากนั้นครับนี่หลังจากเตรียมเชือกล่มมาแล้วเฮาก็มาล่นตรงนี้ นี่ครับ เฮ็ดใบจังสิธรรมดาครับ นี่สิเฮ็ดแบบง่ายๆให้เบิ่งเนาะครับสิได้เฮ็ดตามกันได้ นี่ครับต้นไฟก็สิออกมาลักษณะนี้แหล้วครับ ต่อไปก็สิมาถักกันครับ มาถักให้เบิ่งมีวิธีเฮ็ดที่บ่ยากครับผม ครับหลังจาก เอาไฟจอดเป็น ห่วงไว้แบบนี้แล้วบัดต่อไปก็สิ ถักครับ นี่ครับขึงให้ตึงก่อนครับ ที่ถักด้วยเสือกเทียนครับเสือกเทียนเบอร์2ครับ เสือกเทียนก็คือตัวนี้ครับหรือไปเสียวเสือกแนวอื่นก็ได้ครับ ก็น่าสิใส่ได้ครับนี่ครับ กา ประมาณ2 นิ้วครับถักมาประมาณนี้ ประมาณ2 นิ้ว วัดจากนี่ก็ประมาณ2 นิ้วกว่าๆแล้วครับ2 นิ้ว นี่ครับ ถักไล่แบนครับขึ้นลงครับ นี่สำหรับคนอยากเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ มันก็มีหลายวิธีครับแต่ว่านี่กัน ผมก็ว่าวิธีนี่มันง่ายสุดแล้วเขาก็จะถักไล่แผ่น ให้เพื่อนๆไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ ถักมาจนพี่แล้วครับจนแบบ ฮอดหม่องเขาต่อไว้ นี่ครับ ถักมาเลยครับไว้เป็นจงไว้เป็นหู้บ่ต้องใหญ่ครับก็ได้ นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้แล้วเราก็สอดเขาเลยครับ <coughs> ปลายเสือกอีกด้านหนึ่งสอดเข้ามา นี่เราก็สิได้ แนวผูกขาไก่ขานกแบบง่ายๆครับ นกหรือไก่ก็สิได้บ่เจ็บขานี่ครับ นี่ ได้สบายเลยแล้วก็เฮ็ดง่ายพร้อมครับผมนี่ ใครๆก็ทำได้ลองดูครับลองเบิ่งครับผมเป็นอีกวิธีหนึ่งด้วยครับ ที่ว่ามันเฮ็ดได้ง่ายครับแล้วก็ อุปกรณ์ก็บ่หลายครับผมนี่ครับ เสือกนี่เอาสีใดก็ได้แล้วแต่เฮาครับ ไปลองเบิ่งครับผม วันนี้ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งแค่นี้แหละครับสำหรับ FC ที่เพิ่นถามเข้ามาหลายครับเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้เบิ่งแบบเพิ่นอยากเอาแบบเน้นง่ายๆครับเน้นแบบง่ายๆเน้นแบบง่ายๆแล้วก็เสร็จไวว่าซั่น บ่อยากเฮ็ดยากๆว่าซั่น นี่ครับก็เลย จัดให้ครับผม มื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับผมอยู่ดีมีแฮงครับไปลองเบิ่งครับ